สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านกุ้งสมปรารถนานะครับ
อืม
นี่กุ้งสมปรารถนานะครับ อยู่ที่บ้านดงบังนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้โอ้โหแม่คุณแม่สวยมากเลยนะอันนี้
ค่ะ
โอ้อันนี้สวยอ่ะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้8,500ติดจองค่ะ
8,500อ๋อติดจองแล้วด้วย
ติดจองแล้ว
สวยแต่น้อยเนาะ
ค่ะ
อันนี้
จองแล้วมีไหล อันนี้5,800ค่ะ
5,800
5,800ไม่มีไหลอันนั้นมันมีไหลมีหลอดมีหลอดมีหลอด
อ๋อมีหลอด
มีหลอดหนึ่งหลอดค่ะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้หูช้างค่ะตัวนี้ไม่แพงค่ะตัวนี้ไม่แพงค่ะ
หูช้างโอ้ถ้าผม ไม่แพงเหรอครับ
ไม่แพงค่ะอันนี้แค่30,000ค่ะ
ครับ
สามใบสามใบด่างเหลืองค่ะด่างเหลืองด่างชัดเจนค่ะ
สามใบ ใบละหมื่นนะครับเนี่ย
ครับ
อย่างช้าง
ค่ะ
ยังพวกยังแล้วเงินไหลพวกนี้
เงินไหลอันนี้เขาขายอยู่ที่2,500ค่ะ
โอ้สวยนะครับเงินไหล
ค่ะ นี่ถามคนนั้นมันก็ได้นะคนนั้นเซียน
ไม่ใช่เซียนใช่ครับ
<laughs> อันนั้นเซียนต้นไม้
อันนี้ลูกชายเลยใช่
ค่ะค่ะค่ะลูกชายค่ะ
อันนี้จะเป็นกระดาษบอนกระดาษด่างขาวครับ
อันนี้
เป็นอะโลคาเซีย
อะโลคาเซีย
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าไซส์นี้หน้าร้านจะขายอยู่
อ๋อ
6,500
6,500 อันนี้
เป็นอันนี้ถ้าเป็นไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อจะโตเร็วพี่
อ๋อ
ลำต้นจะอวบ
อันนี้แยกหน่อเหรอครับ
ใช่ครับไม้แยกหน่อจากต้นแม่ถ้าเป็นไม้ไข่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม้ไข่คือเขาจะ โตช้าแต่เขาฟอร์มเขาจะสวย
อ๋อแล้วก็ อ๋อแต่มันก้านไม่อวบเหมือนแยกหน่อเนาะ
ใช่ครับถ้าแยกหน่อก้านจะอวบโตเร็ว
อ๋อ
อันนี้จะเป็นบอนเสือพานนี่เป็นตระกูลบอนสีตัวเทพ
บอนเสือพานอ๋อ สวยสวย
ถ้าตัวนี้จะพวกบอนสีตัวนี้จะเป็นตัวเทพครับ
อ๋อ
ทีนี้ออดิบด่างเหลือง
อันนี้ ด่างเหลือง
ด่างเหลือง อันนั้นมันเป็นแต่ด่างขาวใช่ไหมอันนี้
อ๋อครับ
ด่างเหลือง
อ๋อ
ซื้อมาจะทำแม่
ไปทำแม่
หาไม่มี
ด่างเหลืองยังไม่เคยเห็นนะ
ด่างเหลือง ยังไม่เคยเห็นแต่ด่างขาวเป็นได้ด่างเหลืองก็บอก
อืม
หาไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
หายากมาก
อืมอันนี้ก็นางไหมนางไหมไซส์อย่างนี้
นางไหม นางไหมน้องกุ้งไซส์นี้คือ 2,500นางไหมกำลังมานะคะไหมหัว
อ๋อ กำลังมาเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้เยอะนะครับไม้
เยอะเยอะ
อันไหนครับพี่ อันไหนครับพี่
อ๋อพวกนี้ก็จะเป็น
ต้นนี้ ถ้า
ไม้บอนสีทั่วไป
ใช่อันนี้ก็จะเป็นตระกูลอาราซิอีครับ เป็นพวกเสน่ห์จันทร์
อันนี้เหรอครับ อ๋อเสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ
นี่อันนี้ก็
อันนี้
ราคายังไงครับเนี่ย
ต้นนี้ไม้เลี้ยงมา9 เดือนพี่ไม่เคยยกยอด
อืม
ต้นนี้หน้าร้านขายอยู่ที่ 28,000ครับ
อ๋ สวยครับอันนี้ก็ แช่น้ำอย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับเขาชอบอย่างนี้พี่ชอบชื้นๆอาราซิอี้เขาจะชอบชื้นๆครับ
เขาชอบอย่างนี้ ชอบชื้น อันนี้ก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันพี่อันนี้ต้นเล็ก
โอ้ อันนี้ก็ออดิบ
ออดิบด่างขาว
ด่างขาว
ลูก
อ๋อ อันนี้อะไรครับสีทองสวยเนี่ย
อ๋ออันนี้จะเป็นกวักใบโพด่างเหลืองครับ
ด่างเหลือง
ใช่ครับด่างเหลืองถ้าไซส์นี้ก็หน้าร้านอยู่ 5,500
อ๋อ
ถ้าจะเป็นด่างทองด่างทองเขาจะแพงกว่านี้พี่ด่างทองเล่นเล่นกันเป็นหมื่นครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็
ลูคาตัน
อันนี้อะไรครับ
ยูคาตันพินเซตครับ
อ๋อ สวยนะครับใบสวยก้านสวยมาก
ใช่ครับใบสวย
อันนี้คือต้นแม่แล้วเหรอครับต้นตั้งแม่อ๋อ
ต้นแม่พี่แล้วก็ลูกติด
ดูอันนี้ขายไหมครับนี่
ขายครับขายยกขายพร้อมลูกติดนะครับ
ยกพร้อมลูกเลย
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นนี้อยู่ที่ 3,500 ครับ
อ๋อก็ไม่แพงนะครับไม่แพง
ไม่แพงพี่จับต้องได้ครับ
อ๋อ อันนี้อะไรครับ
อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีครับ
เพชรเจ็ดสีนะครับโอ้โหใบสวยมากเลยต้นนี้
ต้นนี้กัดสีสวยครับกัดติดสีตั้งแต่เด็ก
อ๋อสวยแต่น้อยเลยเนาะ
ใช่ครับ
ต้นนี้ก็ขายเหมือนกัน
ต้นนี้ 16,000 ครับ
16,000โอ้คุ้มนะครับ
คุ้มเหตุราคา
สวยสวย
อันนี้จะเป็นไม้ที่เขาไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
อ๋อ นี่ครับก็จะ มีข้างในอีกนะครับ
ข้างในมันเป็นกระดาษพวกนี้อ่ะพี่
อ๋ออันนี้ก็เป็นบอน
บอนกระดาษทองด่างครับ
กระดาษทองด่างครับ
ใช่ครับ
โอเค สวยนะครับ ทีนี้ก็
ไซส์นี้หน้าร้านขาย 25,000 ครับพี่
ขาย 20,000 25,000นะครับ
ใช่ครับ
ดูนะครับก้านสวยมาก
ก้านสวยเขาจะเหลืองทองสวยพี่
เหลืองทอง อ๋อ มันคล้ายๆเพชรเจ็ดสีใช่ไหมครับแต่ว่า
คล้ายกันแต่
ใบมันจะแบบ
เพชรเจ็ดสีถ้าคนศึกษาดีๆอ่ะเพชรเจ็ดสีเขาจะมีถ้าใบแหลมนะครับมันจะเป็นไม้นำเข้าแต่ถ้าของไทยอ่ะ
อ๋อ
ของไทยเลยใบเขาจะกลมแบบนี้พี่ ตอนมากจะเป็นใบแหลมที่เขาไม่นิยมเล่นกันถ้าใบแหลมมันจะเป็นไม้นำเข้า
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ ดู
อันนี้ไม้ไทยแน่นอนพี่พวกกระดาษทองกระดาษขาว
โอเค สวยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่
แต่ลายเขาจัด
โอเคโอ้พี่ความรู้แน่นมากเลย
ครับ
โอเคอันนี้ก็ร้านอะไรนะพี่ร้านกุ้ง
กุ้งสมปรารถนาครับ
อ๋อครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้
เดี๋ยวดงบังไม้ดอกไม้ประดับตำบลดงขี้เหล็กครับ
อ๋อนี่นะครับเบอร์โทร
เบอร์โทรอยู่
อันนี้พี่ส่งออนไลน์ไหมครับ
ในเบอร์เลย ส่งครับผมขายส่งออนไลน์ส่วนมาก
อ๋อส่งออนไลน์นี่ดีครับ
ส่งออนไลน์
นี่
แล้วก็ขายหน้าร้านครับ
อ๋อโอเคครับนี่ครับร้านกุ้งสมปรารถนาโอเคครับวันนี้ก็
ครับผม ครับ
ขอบคุณพี่มากนะครับขอบัคุณครับครับครับ
คร บขอบคุณครับพี่